ลบมาก่อนจังหวะนี้ โอ้ตายกรีดร้อง บีต้ากรีดร้อง
โอ้ เกือบแล้วไม่ละกู
นี่ ตัวนี้มัน สุดยอดเลยนี่หว่าตัวเนี้ย
มันอุซุมากินารูโตะ
นั่นตูดยังไงล่ะ ท่าแล้วขาเงาแยกล่างซอโลซอโลจ้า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 เฮ้ยเป็นไงล่ะเออจ้าเออจ้าเฮ้ยเฮ้ย
ผลกระทบน่าตาย เพื่อเบจิต้ากู
เฮ้ยเบจิต้าโอ้ โอ้ยเอาดิเอาดิอุ้ย อะไรวะเนี่ยเอา กูมาอยู่นี่ได้ยังไง
ตายเหรอ
เฮ้ยมึงโดนอันนี้กูกระสุนงวงจักรไม่ใช่ กระถางเอาแยกล่างรู้มัน รู้มัน เอาดิเฮ้ย นี่แน่แซมไอแซมโดนโอ้ยไม่โดน
เออ เบ เบจิต้ามึง
ก็อยู่ดีก็อยู่ดี
อ๋อมันมันวาร์ปตามนี่นี่หว่า
เออมาดิเอาดิรู้มันรู้มันรู้มัน
เออ
ตายไส้น้อง ตายไส้น้อง
เหี้ยมันไม่สนุกเลยว่ะเบจิต้าไม่สนุกเลยว่ะ เจอแล้วเนี่ยเบจิต้า
โอ้ยเอาดิโอ้ โอ้ยโดน
โหนี่มีกระสอบทรายเลยว่ะ
โดน โอ้ตายกรีดร้อง
เชี่ยไม่สนุกเลยเหี้ยเบจิต้าทำอะไรจะได้
บีต้ากรีดร้อง
เกือบแล้วไม่ละกู
เฮ้ยอาติกูใช้ได้แล้วเหรอยัง ลุมมันลูกพ่อ เลขสี่
เชี่ยกูเป็นกระสอบทราย
หมา อันติเมสอุ้ย อุ้ย
เหี้ยครึ่งหลอด
คือหลอดเลย โอ้โคตรแรง กระสุนวงจากผม โอ้ยนารูโตะถอยก่อน ไม่โดน
ฝั่งห้า
ว้าวไปลุมมัน ลุมมัน
อ๋อตัวชิ้นนี้มีมีมีจุดอ่อนละ
โอ้ยมาดี โดนท่านี้โอ้ยไม่โดน กระถางเอาแยกล่าง
อะไรอะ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 
โอ้ย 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 อุ้ยไม่โดน ไอแซมมาดีไอแซม เอาจะตายอีกรอบเลยไอแซม ไม่โดนโดนนี่กูเอาไม่หนีเอาไม่หนี
เออ
รู้มัน รู้มัน
เหี้ย
เอาไปไหนแล้ววะ ไอ้จะตายแล้ว
ตายเลย
โอ้ยตัวนี้โคตรแรงเลยเฮ้ยมึงเอาซาสึเกะมา
เออเกะไม่เป็น
มึงเอาซาสึเกะมา
มา
อยู่ไหน
ซาสึเกะมาดี
มาดิซาสึเกะ มาเจอกันหน่อยเพื่อนยาก
การช่วยกู
อุ้ย
อืมการช่วย
มึงเรียกอาจารย์มาเลยเหรอ อยู่นี่ใช่น้องเอาอะไรอะอะไรอะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะลองท่าครับลองท่าครับ
เอาดิเอาดิเอาโดเตะโดเตะ
เออเออ
ไหนครับรักษามึงไม่เห็นโชว์เลยกระจอกว่ะ
มีเหรอมีเหรอแอนมีเหรอ
มีดิอติมึงอะคำภาษา
ไม่ตีใช้ไม่ได้เลยเนี่ย
อุ้ย โอ้ย อุ้ยอุ้ยหลบได้เว้ย โดนรู้มันโอ้ย อุ้ยพูดขึ้นหลอด เดี๋ยวก่อน โดนนี่กู นี่เน่แซม
อะไรไม่โดนไม่โดนครับไม่โดนครับ
รู้มัน
เออ เฮ้ยมันโกงว่ะใช้สามใช้สามหนึ่งว่ะ
หมาดิ สามทุ่มหนึ่งไง
อืม
เอาดิกระสุนวงจักร เอา
ทำไมตัวกูไม่เดินเลยอ่ะ
เฮียเป็นไรวะ
มันหลีกมันหลบหลีกไงตัวซีกดตรงไหนวะ
ไม่รู้ อุ้ย อุ้ย เอาเฮ้ย F บล็อกว่ะ ตัว F บล็อกได้ด้วย
อ๋อ F box โอเค
มาดิโอ้ยไม่โดน เว้ย กระถาอะไรน้องกระจอกเจอนี่หน่อย เอาเอา เออ
ก็
อุ้ย อุ้ยแรงจังวะ ไม่นะกูจะแพ้ ซาสึเกะอย่างกันเหรอ ไม่มีทาง โอ้
เรียบร้อยกลายเป็นไก่ย่างวิเชียรบุรีไป <laughs>
<laughs> เรียบร้อยเลยฮะ
มึงเอาอาจารย์มาสู้กูกันเลย
ไม่เอาหรอกกูจะเอา ตัวที่โหดที่สุด อิจิโกะเป็นไงล่ะ
โอ้กระสอบทรายนี่หว่า เฮ้ยตัวประกอบหัวส้ม
กระสอบทรายอะไรเนาะ กระสอบทรายอย่างนั้นเหรอ ตีเน่ อุ้ย โดนไปดิโอ้
เออ เออเออ
เซนสกาเทนโซ เฮ้ยไม่โดน ดึง ขอท่านี้ก่อนท่าที่หนึ่งอุ้ยสับ สับ สับ
เออ
กระสอบทรายอย่างนั้นเลยน้อง
โอ้ แต่เจอตัวใหม่
มันผิดไปแล้วพี่ไม่ใช่กระสอบทราย
คือกระสอบทราย
พี่คือตัว ตัวเอกเว้ย ดูหน้ายังเกรงขามเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะกูไม่รู้ไม่เคยดูฮันเตอร์ฮันเตอร์
<laughs> อุ้ย เฮ้ยผมส้มกับผมชมพู เอ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ย
โอ้ย เชี่ยโคตรกากอ่ะ
เซนสกาได้เจ้าเฮ้ยไม่โดน ไม่โดนทำอะไรวะ
มึงจะทำอะไร
ตาที่สอง โอ้ ไม่นะ ไม่ สับกลางอากาศไม่โดนว่ะ บล็อกบล็อกบล็อกอืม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  ฟัน
บล็อกก่อนบล็อกก่อน
บล็อกเลยน้องบล็อกเหรอ เซนสกาได้เจ้า นี่เลย โอ้ยกระโดดฟัน โอ้
ไม่ใช้มีดว่ะไม่ใช้มีดว่ะ
ย โอ้ยปิวไกล ลบมาก่อนจังหวะนี้ เซนสกาได้เจ้าไม่ได้ เซนสกาได้เจ้าไม่ต้อง skill ultimate โอ้ยตายเลย โคตรแรงเป็นไงล่ะมีเสียงพากย์ด้วยโอ้โห สนุกมากเลยนะครับเกมนี้แล้วก็มาเล่นกันได้นะครับผมเดี๋ยวทิ้ง map ไปด้านล่างนะครับผมมาเล่นกับเพื่อนอะไรกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมน่าจะเล่นเรื่อยๆเลยเกมนี้สนุกมากครับบ๊ายบาย